สวัสดี กัลยาณมิตรทุกท่านครับ ครับผมธวัชชัย ประดาอินทร์นะครับครูสมาธิรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด สาขาสี่ วัดสิริกรรมราวาสครับ ก็มีความรู้สึกยินดีนะครับและภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการ จัดทำเว็บไซต์ห้องสมุดดิจิตอลนะครับเพื่อ จะเก็บรวบรวมพระธรรมเทศนาหรือคำสอนของ เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมครับพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสินธโรของเรานะครับ ในระหว่างที่ผมได้ทำงานนี้นะครับก็ได้มีการฟังเสียงธรรมะของพระอาจารย์หลวงพ่อ นะครับเพื่อจะถอดออกมาเป็นข้อความนะครับ ระหว่างที่ฟังไปแต่ละตอนนั้นก็เกิด ความรู้สึกขึ้นมาหลายๆอย่างนะครับความรู้สึกหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือความรู้สึกว่า รู้สึกอบอุ่นใจบอกไม่ถูกนะครับในขณะที่ฟังเหมือนเหมือนกับว่าเราได้ย้อนกลับไปนั่งฟัง ท่านในวันนั้นพร้อมกับญาติโยม นะครับ การที่ฟังแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าผมเปรียบเทียบเหมือนกับการทำงานประจำเนี่ย บางครั้งเวลาทำงานประจำนานๆหลายๆวันบางทีเรายังรู้สึกเบื่ออะไรผมจะรู้สึกเบื่ออะไรบางครั้ง แต่แต่แปลกมากเวลาได้ได้ได้ทำงาน ถอดเสียงไม่หลวงพ่อเนี่ยได้ฟังทุกวันทุกวันหลายๆวันจนกระทั่งผ่านมาร่วมเดือนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าตัวเองเบื่อเลยที่ได้ฟังพระหลวงพ่อแต่ละครั้งครับ แต่ในทางกลับกันรู้สึกมีความสุข ยังบอกไม่ถูกมีความอิ่มใจยังบอกไม่ถูกในการที่ได้ฟังแต่ละครั้งแต่ละตอนนะครับ ความรู้สึกนี้ผมเคยถามกับกับ พี่น้องที่มาร่วมงานหลายๆคนเนี่ยก็บอกก็ความรู้สึกคล้ายๆกันว่ารู้สึกว่าแล้วอิ่มใจในการที่ได้ฟังเสียงหลวงพ่อนะครับ ธรรมะที่พระหลวงพ่อเทศในแต่ละตอน นั้นเนี่ย ความรู้สึกผมว่าถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับอาหารก็เหมือนกับ อาหารที่มีหลายรสชาติมากๆนะครับมีครบทุกรสเลยในแต่ละวันก็จะมีรสชาติแตกต่างกันไป นะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมะรุ่งอรุณที่ ท่านเทศที่วัดธรรมมงคลนะครับหรือธรรมะฟ้าสางที่วัดศรีรัตนธรรมารามหรือ แม้กระทั่งธรรมะต่างแดนที่หลวงพ่อเทศ มาจากที่ประเทศแคนาดาก็ตามเนี่ยนะครับ แต่ละตอนล้วนล้วนเป็น ธรรมะที่เรียบง่ายนะครับแต่ว่ามีความหมายลึกซึ้ง ทั้งสิ้นนะครับ บางตอนเป็น เรื่องของการเล่าประวัตินะครับกว่าจะเป็นวัดธรรมมงคลกว่าจะเป็น วัดศรีรัตนธรรมารามนะครับหรือกว่าจะเป็นพระมหาเจดีย์ หรือกว่าจะเป็นพระหยก ทั้งหมดเหล่านี้ทำให้ผมได้เห็นว่าคำว่าชีวิตคือการต่อสู้เนี่ย นะครับที่หลวงพ่อได้ทุ่มเทชีวิตของท่านทั้งชีวิตไปเนี่ย ท่านต่อสู้ยังไงท่านผ่านอุปสรรคอย่างไรจนกระทั่งมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆนะครับ หลายตอนที่หลวงพ่อพูดถึง การเตือนสติ นะครับ ให้ ญาติโยมให้ที่มาฟังให้อย่าลืมคุณค่าที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ให้อย่าใช้ชีวิตแบบขาดทุน นะครับท่านจะย้ำเสมอว่าให้รู้จักแสวงหากำไรชีวิตในการที่เกิด ชีวิตได้มาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยนะครับ แม้ว่าธรรมะแต่ละตอนนั้นจะมีเนื้อหาแตกต่างกันไปก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ผม สัมผัสได้นะครับสัมผัสได้ เหมือนกันทุกครั้งก็คือ ท่านเทศด้วยด้วยความรักนะครับ ด้วยความเมตตา เห็นได้จากสีหน้านะครับรอยยิ้มที่ท่านแสดงออก มาถึงในระหว่างที่ท่านท่านเทศอยู่นะครับในแต่ละเช้าในทุกๆเช้า แม้ว่าบางวัน ในการที่ผมถอดเทปเนี่ยแทบจะฟังเสียงท่านไม่ชัดเลย เพราะบางวันท่านไม่แทบจะไม่มีแรงที่จะพูด นะครับ บางวันท่าน ท่านป่วย บางวันท่านเป็นไข้ บางวันท่านไอ บางวันท่านท้องเสีย แต่ทุกครั้ง ท่านก็จะเมตตามาเทศให้ญาติโยมฟังทุกครั้ง นะครับ บางครั้งหนักถึงแม้ว่าท่านจะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาไม่นานท่านก็ ตั้งใจที่จะต้องมาเทศให้ญาติโยมได้ฟัง หลายครั้งหลายตอนที่ผมฟังไปถอดเทปไป ก็รู้สึกยิ้มตาม ในบางตอนบางคำพูด ในบางตอนก็รู้สึกหัวเราะตามไป แต่ในบางครั้ง ก็มีน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน ผมว่ามันเป็นน้ำตาของความปิตินะครับที่ ชาติหนึ่งที่ได้เกิดมา ที่โชคดีเหลือเกินที่ได้เกิดมาเป็นลูกศิษย์ ของพระอาจารย์หลวงพ่อ สุดท้ายนะครับก็คงต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าคุณ พระราชปัญญาวชิโรดมนะครับที่ได้ให้โอกาสตัวผมนะครับได้มาร่วมในการทำงานถอดเทป เพื่อจัดทำห้องสมุดดิจิตอลในครั้งนี้นะครับทำให้ผมได้ตอกย้ำ ถึงความรักความเมตตาของพระอาจารย์หลวงพ่อ ที่มีต่อลูกศิษย์และญาติโยมทุกคนนะครับได้เห็นถึงปณิธานอันแรงกล้า ที่ท่านต้องการจะเผยแพร่สมาธิ ที่ถูกต้องให้กับชาวโลกได้รับรู้ นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับก็ มีอยู่หนึ่งสมองสองมือครับก็จะขอเป็นกำลัง แรงหนึ่งนะครับที่จะ ช่วย สืบสานต่อปณิธานพระเจ้าหลวงพ่อ ให้ออกมาอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับสวัสดีครับ